สวัสดีครับ สวัสดีน้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้อยู่กับผมครับ โยพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นำเป็นเสนอเมนูเป็นขนมจีนน้ำยากะทิแบบเข้มข้นพี่น้อง วันนี้ได้น้ำยาป่าปลานิลพี่น้อง วันนี้ได้ปลานิลอย่างเข้มข้นเลยครับผม พร้อมเส้นข้าวปุ้นแบบเหนียวนุ่มครับผม มา พี่น้อง บ่เว้าหลายห่าง ผมแซ่บๆ นำกัน คำแรกแหกหมานครับ โรยพริกป่นมาเผ็ดๆ พี่น้อง แซ่บคัก หมูย่างนัวพี่น้อง เข้มข้นมาก โอ้ เส้นก็เหนียวนุ่ม แต่ว่าพริกย่างเผ็ดพี่น้อง พริกขั่วเองนะครับเนาะ คำแรกก็เผ็ดแล้ว <laughs> เส้นเหนียวนุ่มอย่างดีครับ ข้าวปุ้นบีบใหม่ๆ พี่น้อง ผักชีลาวครับผม คุณครับพี่น้อง ผักหนอกพี่น้อง ผักหนอกหรือว่าใบบัวบกนะครับ งามงาม เดี๋ยวใบใหญ่ กรอบพอดี สีมันธรรมดาพี่น้อง เผ็ด เผ็ดขนาดเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ มื้อนี้จะขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โยพาแซ่บได้ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใด หรือว่ากินหมู่มามกันไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันนะผม ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง พ้อคลิปหน้าครับผม